ທີ່ໄຕເຮົາທາງແດນດິນ ຈົ່ງເອັນດູຜູ້ຂ້ານ້ອຍທີ່ພອຍພາພາ ເຮົາຄົນໄຕ ຍ້າຍກັນໄປທຸກຖິ່ນທຸກທາງ ຈົ່ງພັດ
ເຮລໂລ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ from California ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ ສິມນີ້ງາມງາມ. ວັນນີ້ມີເທດສະການງານອັນນາ Lao Food Festival ເນາະຈ້ະ. ພວກເຮົາກໍໄດ້ມາຮ່ວມງານນຳເພິ່ນ. ເພິ່ນຈະເອົາທຶນມາສ້າງສິມ ຊ່ວຍກັນ ຮ່ວມດ້ວຍຊ່ວຍກັນນັ້ນ ທຳບຸນເນາະຈ້ະ. ງາມບໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ? ງາມເນາະ.
ພົບຄົນງາມ ຈຶ່ງສາວແຫຼ ໂອ້ ສາວແຫຼບ້ານນາ ຕາຫວານ ໄດ້ພົບນ້ອງຄືນນັ້ນ ສຸກສຳລານ ໂອ້
ເພິ່ນກໍຈະມີອອກຮ້ານເນາະ ຈະມີອາຫານຄາວຫວານທຸກຢ່າງ ເຄື່ອງດື່ມ ເສື້ອຜ້າແຜ່ນແພ ຂອງຝາກເລັກໆນ້ອຍໆ ມີຫຼາຍຮ້ານພີ່ນ້ອງ. ດຽວດາຈະພາຜ່ານໄປດູວ່າແຕ່ລະຮ້ານ ເພິ່ນຈະມີເວທີ ແລະເພິ່ນຈະມີການປະກວດນາງງາມ ແລ້ວກໍມີເວທີ ມີນັກຮ້ອງປະຈຳເມືອງເພິ່ນແດ່ ແລ້ວກໍມາຈາກຕ່າງລັດແດ່ ນັ້ນລະຈ້ະ. ຄັ້ງແລກທີ່ດາມາ California ລະໄດ້ໄປງານວັດແບບນີ້ເນາະຈ້ະ. ພີ່ນ້ອງຮູ້ບໍ່ ມີຮອດປາກະເຕົາຂາຍພຸ້ນໃດ໋ນີ້ນະ. ອັນນີ້ແມ່ນສະຕອງຂອງອັນນາພວກນ້ອງໆ ເພິ່ນມາຂາຍຫຼາຍຢ່າງ ມີຂະໜົມຈີນ ສົ້ມຕຳ ຂຽບໝູ ມີທຸກຢ່າງ ຂາຍກັນຕະພຶດຕະພື ຂາຍແບບອັນນາ ບໍ່ໄດ້ຢຸດໄດ້ເຊົາເລີຍພີ່ນ້ອງ ຂາຍດີ. ນີ້ກໍແມ່ນພວກອັນນານ້ອງສາວເຮົາ ທັງສອງຄົນນີ້ລະເປັນນ້ອງໆ ແລະຜູ້ທີ່ກຳລັງຂາຍຫຍັງກໍເປັນນ້ອງໆ ເປັນເພື່ອນກັນກັບພວກອັນນາແມ່ໃຫຍ່ດານີ້ແຫຼະ. ນ້ອງໆເຂົາເຈົ້າອັນຂະຫຍັນທຳມາຫາກິນ ແບບວ່າມີງານໃດເຮົາກໍໄດ້ອອກອັນສະແດງສິນຄ້າເນາະຈ້ະ ໂຊຝີມືການອັນທຳ ອັນນີ້ແມ່ນເພິ່ນເຮັດອັນນາສົ້ມຕຳເນາະ ມີສົ້ມຕຳ ແລ້ວກະມັນຈະມີຄິວຍາວໆຕໍ່ຢຽດ ມີໄອສະຄຣີມ ເພາະວ່າອາກາດມັນກະຮ້ອນຮ້ອນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແມ່ໃຫຍ່ດານີ້ກະເປັນຫວັດເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າດຽວຮ້ອນດຽວໜາວ ເຂົ້າແອອອກແອ ແລ້ວກະນັ້ນລະຈ້ະ ຄືແພ້ອາກາດຮ້ອນ. <laughs> ເສັດແລ້ວກໍເຮົາຈະໄປຍ່າງເບິ່ງວ່າອັນນ່າ ສາວໆ California ນີ້ເພິ່ນ ອູ້ ແຕ່ງໂຕເຊັກຊີກັນຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແບບວ່າອັນນ່າ ຈັກໜ່ອຍມີການເຕັ້ນໜ້າຮ້ານນີ້ ປາດໆ ເພິ່ນແບບນະ ໂຊສະປີດ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນບາບີຄິວເນາະຈ້ະ. ນີ້ບາບີຄິວ ມີໄສ້ອົ່ວ ມີຜູ້ຂາຍເພິ່ນກໍຂາຍດິບຂາຍດີ ຂາຍປີ້ງຍ່າງນຳກໍຈະບໍ່ທັນເດ້ນີ້ຈ້ະ.
อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มเนาะ อากาศมันร้อน เป็นใจดีแท้ๆ นี่กาแฟนมเย็นเพิ่นก็แซ่บแซ่บ เบิ่งคนก็ต่อคิวกันมาหลายหลายพี่น้อง ถึงเวลากินข้าวแล้วเนาะ
เฮานี่ก็ขายดิบขายดีดอง ขายดี เบิ่งเรียงคิวกันซื้อส้มตำ รวยๆ เด้อมื้อนี้นะ
นี่ก็แม่นนางอันนา อาดองน้องสาวคนสวยของเฮานี่ก็ โอ้ย จะแม่นเพิ่นน่ะ ขยันทำมาหากินเอาแท้เอาว่า นี่เขียบหมูเพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ พี่น้อง ไอดามาทีใดก็ได้ชิมฝีมือ รสชาติกันนะ
โอ้ย งามแท้เด้เนาะ ดีเจเฮานี่ ดีเจกับโฆษกนี่นะ
น้องๆ อันนา นาฏศิลป์โตน้อยๆ ของเฮา เพิ่นก็มาฟ้อนรำกัน น่าฮัก น่าฮัก มาช่วงนี้ก็จะมีอันนา ประกวดนางงามเนาะจ้ะ เพิ่น ส่วนมากเพิ่นสิมีสปอนเซอร์เป็นร้านอาหารส่งเข้าประกวด แบบนู่นนี่นั่นเนาะจ้ะ ถือว่าพวกเพิ่นอยู่เมือง California นี่เพิ่นสมัครสมานสามัคคีกันดี
อ้ายสุดเสียใจที่เกิดมาจน จึงถืกสายตาบางคน เขามองเป็นเศษอาหาร
นักร้องที่ร้องผ่านไปบางหนึ่งหั้นก็แม่นนะ เพิ่นเป็นนักร้องอันชื่อเสียงโด่งดัง มาออกอัลบั้มมาหลายแล้ว คุยไปคุยมาเป็นพี่น้องแม่ใหญ่ดาเฉยเลย โอ้ ดีใจเด้อนะมาพ้อพี่น้องนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเต้นหน้าร้านนะคะ ผู้ใดพร้อมที่จะเต้นแล้วก็ไปอันน่ะ สวิงอัน ฮ่อนแอวกันหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ นั่นแหละ ส่วนดานี่ก็นั่งมองอมยิ้มม่วน ออนซอนในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของอันน่ะ คนลาว คนเขมร คนไทย ที่แบบว่าเพิ่นมาร่วมงานแล้วก็เอนจอยกันขนาดพี่น้อง นี่เบิ่งก็ฮู้ว่าอันน่ะ มีกันหลายอันน่ะ เผ่าพันธุ์ หลายอันน่ะ เชื้อชาติ ไผมาก็แฮปปี้กันเบิด ดาก็มาตั้งแต่บ่าย 3 จนเกือบ 4 ทุ่มพี่น้อง ตอนนี้ก็คือมีผลประกวดนางงามออกมาแล้วนะคะ หลังจากประกวดนางงามเสร็จแล้ว พวกเฮาก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามากันหลายชั่วโมงแล้ว ก็คือประมาณนี้ละจ้ะ สำหรับงานบุญวัด Orange เมืองเฟรสโนเนาะจ้ะ ทีนี้ก็ผลการประกวดนางงามเสร็จแล้วก็คนจะเต้นก็เต้นต่อ คนจะกลับบ้านก็กลับต่อ กลับได้แบบนี้เนาะจ้ะ กินอิ่มหนำสำราญแล้วกะ สำหรับไอดานี่ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะ พบกันคลิปต่อไปพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศของงาน